ป๊าดพี่น้อง
พี่ โอ
เห็ด้
ย เห็ด
มาคักมาแหน่เทละบาทนี่
เห็ดหาดครับผมไง
โอ้ยเป็นยา
พี่
แซ่บแซ่บเลยครับนี่
แซ่บแซ่บครับพุ่นพุ่น
เอ้ย
แมน
แมน
ใหญ่เต็มแล้วครับพุ่นพุ่นไปหาเอื่อยพุ่นไง
พูดพูดพูดฮอดพูนครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยจังไดละบาดนี่สิเก็บเบิดบาดนี่ แต่ว่า
พุ่นเป็นจุ่มๆเลยแม่น
แม่นบ่เอ้ย จังไดบาด ตัดขากับบ่ได้เด้ครับย่านยางมันออก
ตัดขาก็บ่ได้เนาะ
เบิ่งพุ่น
พูดนะโอ้ย
พี่ อุ้ยเหยียบได้จุขาน
อย่าเหยียบเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพี่น้องสุภูสุขคนครับมาพบกับสองบ่าวทั้งโคกทั้งปลาเก่าครับผม
มาพอสองบ่าวอยู่ในโขกในป่าคือเก่าครับผม
แมนครับผม
โอไปใส่ล่ะครับผมรอหาเห็ดคือเก่าครับทุกมือทุกเว้นครับ
แมนครับผม พาพี่น้องมานำเห็ดกอเห็ดลังแหล่เห็ดร่วมทั่วไปคือเก่าครับมื้อนี้
ครับ
อยู่เทิงดอยสูงคือเก่านะครับเนาะ
ครับมื้อนี้สองบ่าวกะพอแล้วครับหลายหลายครับผม
แมนครับ หลายแห้งครับผม
จนในห้องกาก
<laughs>
เห็ดหลายแห้งครับผม
แมนครับผม
ไปะลองไปลุ้นเบิ่งกับสองบ่าวครับเอ้ยอ้ายบ่าวชัยกับเอ้ยสาวแหน่เบิ่งครับสิมาทำใด
แมนครับผม
แต่ว่าก่อนสิไปสองบ่าวฝากส่องสำรองไว้พี่น้องได้รับชมน้ำเด้อครับ
แมนครับผม
เพราะว่าสองบ่าวเฮ็ดเนื้อหาคล้ายๆกันเนาะ
แมนครับ
เพื่อกันมิจฉาชีพขโมยสองของสองบ่าวไปครับผม
แมนครับผม
ก็ยังเหลือสองสำรองไว้พี่น้องรับชมอยู่ครับผม
แมนครับ ว่าสองบาทก็ใส่เวลาปั่นมาหลายปีครับผม
แม่นครับผม
มาครับพี่น้องพอแล้วครับผมเลย อุ้ยเบิ่งทีละ
ป๊าดพี่น้อง
พี่ อุ
เห็ด้
ย เห็ด
มาคักมาแหน่เทละบาทนี่
เห็ดหาดครับผมไง
โอ้ยเป็นยา
พี่
แซ่บแซ่บเลยครับนี่
แซ่บแซ่บครับพุ่นพุ่น
เอ้ย
แมน
แมน
ใหญ่เต็มแล้วครับพุ่นพุ่นไปหาเอื่อยพุ่นไง
พูดพูดพูดฮอดพูนครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยจังไดละบาดนี่สิเก็บเบิดบาดนี่ แต่ว่า
พุ่นเป็นจุ่มๆเลยแม่น
แม่นบ่เอ้ย จังไดบาด ตัดขากับบ่ได้เด้ครับย่านยางมันออก
ตัดขาก็บ่ได้เนาะ
เบิ่งพุ่น
พูดนะโอ้ย
พี่ อุ้ยเหยียบได้จุขาน
อย่าเหยียบเด้อครับ อย่าเหยียบเด้อครับไผเหยียบแล้วบ่ฮู้นั่นครับ
อุ้ยเห็ดหาดครับผม
นี่ครับ อืม นี่เป็นอันนี้เด้อครับนี่สองบาทจะบริตัดขาเด้อครับนี่ ยางเพิ่นสิออกครับ
แม่นครับ
นี่ ระวังสิเด้อครับ
ยางเพิ่นเป็นยาแห้ง
อืม
<laughs> เป็นแห้ง
<laughs>
ยางเพิ่นเป็นยาครับผม
มี
เดี๋ยวพอไปแต่งอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับทางเมืองจีนมาซื้อนี่แพงเลยเนาะนี่ นี่ครับ
นี่ครับเพิ่นมารับซื้อไปเป็น เอาไปตุนใส่ยาครับผม
อืมดีละ
ดอกหนาดอกใหญ่แห้งเด้อครับผม
แม่นครับผม อุณหภูมิเพิ่นได้เพิ่นก็เลยออกครับ
พี่ครับ โอ้ยโอ้ย
เป็นกอๆเลยครับ ดีละ อืม
นี่นะ
ดีครับป๊าด ดอกงามแห้งครับนี่
แม่นครับ
มึงที่ละ เป็นสั้นๆเลย
ย่านแต่ยางมันออกครับผม
เมียนครับ อืมที่ละครับพี่น้อง
อาจจะขัดใจพี่น้องจักหน่อยเด้อครับผมเพราะว่า
เมียนครับเมนบ่ อันนี้เป็นยาเด้อครับนี่
แม่นครับเป็นยาครับผมก็เลยเอายางมันออกบ่ได้
เมียนครับผม เอาพริกแกงไปผัดน้ำพริกกระแสบแล้วครับ
คือจังเอื่อยบ่หรอครับผม
แม่นครับ
ไปผัดกระเทียมครับผมเอื่อยผัดให้กิน
แซ่บเลยครับ
แซ่บก็เห็ดหน้าแหล่ครับผม
แม่น เนื้อมันแน่นดีเนาะ
อืม บ่ขิวบ่หยังเด้อครับผม
ขนาดแม่งยังจ่ออยู่ครับนี่ ทีละ อืม ดอกกำลังงามเลยครับ
นี่ครับ ยังอีกหลายครับผม
หลายแห้งพี่
น่ารักครับอีกนะ ที่ละหมองที่ละหมองครับผม ที่ดอกนาก็ทางอีสานบ้านเฮา
แม่นในอีสานสิ ดอกบางๆเนาะ
นี่ครับ
นะครับทั้งส้นกับดอกบัวใหญ่ด้วยครับนี่
คุณครับ
อุ้ยเต็มเดินอยู่
เป็นเดินเป็นเดินอยู่ครับพี่น้อง
พี่ละพี่ เต็มพี่เลยครับ อืม นี่ก็จะออกคักออกแน่เลยเนาะ อืมพี่ละ เหงาเลยครับ
เดี๋ยวค่อยๆเก็บครับผมยามเพิ่นหักในยางมันสิ ออกเลยครับผม
เมนครับผม ต้องถนอมยางเพิ่นไว้เนาะ
ครับ อุ้ย
เจอแบบจังๆเลยครับ นี่ล่ะ นี่ครับขนาดซุ่มค่อยๆเนาะ
แม่นครับ
ต้องเฮ็ดแบบค่อยๆครับผมสัญญางเพิ่นออก สองบาวอยากตัดอยู่ครับพี่น้องแต่ตัดบ่ได้ครับ
ครับ ขัดใจพี่น้องจังหน่อยเด้อครับผม
แม่นครับผม
ผู้ใดที่มักตัดขาเห็ดครับผม เห็นบ่ดอก จุ่มๆ
หมองเก่าหมองเก่าเอ้ยเก็บปีกาย
แม่นบ่
เนียนนี่น่ะ หมองหมองนี่บ่เอ้ย อืม นี่ บ่ได้ยังไงเนาะ
แม่นครับผม
เกือบเป็นจีจีกันอยู่ครับ
สีงามแห้งครับผม
สีมีสีเหลืองก็มีเด้
แม่นครับ
กำลังดอกงามด้วยครับ
ครับท่านมาเนาะครับพี่น้องได้เยอะดอก มันเป็นปอเป็นเงาอยู่ครับ
จุ่มสามจุ่มสี่มันเนาะ
แม่นครับ
ไปครับไป
โอ้ยยังหลายครับพี่น้อง
แม่นติ
ยาวๆเบิ่งกับสองบ่าวครับผม
<laughs> อู้ดอกน้อยหลายกัดบ่ได้เอาเด้อครับ แม่น งามแฮง
นี่ครับกำลังบานใหม่ๆเลย แซ่บกว่าเห็ดนาแหล่เลยครับ
แม่นครับ เนื้อเพิ่นสิแน่นกว่าอีกครับผม
แม่นครับ มื้อนั้นเอื้อยสาวแนทลองผัดกระเทียมให้กินมื้อครับ
แม่นแซ่บ
ผัดพริกเกลือเนาะ
แม่นผัดพริกเกลือ
ตามไปก่อน
เม็ดน้อยยังมีหลายเด้อนี่
ต้องไปอ่านสรรพคุณแล้วครับผมยางมันมี ยาแบบแบบใดเนาะ
มี ประโยชน์หลายครับนี่
โอ้ย งามคักงามแน่ครับ
มุมเดียวด้วยครับ
มีเทื่อนี่แหละครับเก็บเห็ดบ่ตัดขาครับ
แม่นครับผม อันแม่งจอครับ แม่งจอครับ
ผู้ใดอยากได้เห็ดถาดแบบบ่ตัดขาก็ฟ้าวทักมาหาสองบ่าวเด้อครับ
แม่นครับผม
มือเดียวสุดนี้ทางนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นฟ้าเลยค่ะ
หลายบ่เอ่ยทางพุ่น
หมู่เดียวที่เต็มตาเลยครับว่า
แต่ก่อนเขาตัดขาเนาะเก็บผิดวิธีครับผม
แม่น อันมาหูวิธีใหม่แล้วครับ
ต้องเหลือดอกบานไว้เพิ่นก็จะออกที่เก่าเฮาบ่เก็บหมด
นี่ครับ
ดอกก็จะไม่เหลือ
นั่งดอกใดนั่งดอกก็ได้เนาะ
มันก็ยังเน่าอยู่ครับผมถึงว่าสองบ่าวบ่ได้ตัดขา
อืม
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 เด็กจังเลย
ดอกใหญ่แฮะ
นับทันบ่เนาะครับพี่น้อง
อ่อน
ผู้ใดสายนับเห็ด
จุ่มเดียวนี่ เป็นหลายร้อยพันๆดอกครับ
มีเป็นพันดอกเลยบัดนี้
แม่น
แม่นอยู่ คุณบ่าวทางผมจุ่มนึง
อ่อนขอนนั่นนี่ เก็บไปจ้าทำให้เป็นเป็นกันนับ
<laughs> ทีละสองเรื่อง
อืมเป็นกอๆอยู่เนาะตัวใดดอกน้อยก็
แม่น
หลายครับผม
อืม
เชื่อว่าข้างในก็ยังออกหลายอยู่เดะ
ออกออกม้วนเห็นดอกหน่อยอยู่ดิ
ว่างเห็นเห็นดอกหน่อยก็คือว่า มองยางลงมาเมืองหน่อยว่ามี ไอ้ต้องเอื้อดอกหน่อยนี่
สองดอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
จุ่ม
ป๊าดถึงมางามจังเลย
กำลังเป็นจุ่มๆ
อืม
เอาแต่ดอก ใหญ่ๆครับผม
ตายแล้วเพราะว่าเฮ็ดอย่างนี้เลย
แต่ว่าคันได้สู้เนี่ยก็ต้องเอาเบิดเนาะ
นี่ครับ เก็บแห้งบ่ได้ครับย่านขามันหนักเห็นบ่ครับยางมันสิออกครับ
นี่ ยางเพิ่นออกแล้วครับผม
แม่นครับ เก็บไว้ อืมดอกหนาก็ทางอีสานบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับแม่นครับ
ใหม่ฉันไป
ครับสิเดินทางต่อขึ้นภูใหญ่เนาะ
แม่นไปเบิ่งเห็ดก่อแดงกับเห็ดรังแหล่ครับผม
ครับสิแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์สองมานำครับ นะ
ต้องค่อยๆจับเพิ่นครับผม ต่อ
ค่อยๆเก็บครับผม
เทิงๆกับพ่อมีอยู่เนาะ
แม่นครับ
แต่หันสีห่างๆครับผม หันสีบอดเป็นมูขึ้นจนตัวนี้ครับ
อ่ะนี่แหละครับผมคลิปพิเศษครับผมมาพอกับจ้าเอกันเลยครับ
แมนครับผม
สองบ่าวกับสีขึ้นไปปลุกใหญ่ครับผม
เป็นมู แมนครับ
มาพอเฮ็ดอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนครับผม
แซ่บเหมือนกันครับผมแซ่บกว่าเห็ดลังแหล่อีกเนาะครับนี่
แม่นครับ
เนื้อมันสิแน่นกว่าครับผม
เอาไปผัดไปแกงหอมครับผมพี่น้องอาจจะเคยกินนี่ครับผม
แมนครับผม
ก็เป็นเห็ดถาดด้วยครับผม
แมน
ครับ
แต่ว่าถ้าเชียงใหม่นี่ กินดิบก็ได้เด้
แม่น
เพิ่นผู้ลางคนก็กินดิบครับเพราะว่านี่น้ำนมเพิ่นครับ
แม่นเป็นยาครับผม
แมนครับผม
นี่แหละครับผมผลงานช่วงเช้าของสองบ่าวอาจจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเด้อครับผม
แมนครับผม
ครับอาจจะบ่เต็มตาแต่ว่ามาพอกับหมู่ใหญ่อยู่ครับ
แมนครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผมเดี๋ยวจะพอกันอีกคลิปหนึ่งครับผม
แมนครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอฝากช่องช่องสำรองไว้ให้พี่น้องได้รับชมน้ำเด้อครับผม
แมนครับผม
ที่ลงเนื้อหาคล้ายๆกันครับผม
ครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับผมไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับมาต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่งสวัสดีครับ